ครับผมสวัสดี FC ทุกคนนะครับผม FC คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อบ่ให้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากช่องโชคพารวยเนาะครับผม ครับผมเดี๋ยวโชคสีผ้าไปสัมภาษณ์แม่ครู่เนาะครับแม่ครู่ ที่ว่า ไปนครพนม หยิบเซียมซี่นะครับเซียมซี่มาคายเยาเนาะครับ ที่ว่าถือ23นะครับแม่ครู่เพิ่นก็ถืออยู่50ใบเนาะครับผม ครับ เดี๋ยว FC คนใดเข้ามาแล้วก็ ถ้าไปฟังหรือ ไปชมพร้อมๆกันนะครับ ตามมาเลยครับ
วันที่17นะครับ เมื่อวานนี้ก็เป็นมือที่โชคดีนะครับทาง ช่องต่างๆก็ได้ติดตามผู้หน้าแล้วก็ติดตามแม่ครู่มา อยู่ตลอดนะครับ บาดที่นี่เมื่อวานนี้บ่ได้มาลุ้นน้ำนะครับแม่ครู่ครับ
ค่ะ
ซึ่งก็จำได้อยู่ว่าเลขแม่ครู่นี่ที่จุดธูปได้อัน850บ่ครับแม่ครู่ครับ
แม่น
ครับ850จุดแต่เมื่อใดครับแม่ครู่ครับ
จุดวาง วัน มื้อวันพระมื้อวันที่เท่าไหร่14บ่แม่น
มื้อวันพระที่ว่าปู่
วันพระ
ก่อนจะไปวัดหลวงพี่โต้งแม่นบ่ค่ะ
อั่นนั่นมา
แม่นแม่นก่อนสิไปวัดหลวงพี่โต้ง
ซึ่งคือจังไดแม่ครู่จังค่อยได้จุดนะครับธูปนี่ครับ
เพิ่นก็ว่า ปู่เพิ่นว่าเอาจุดเสี่ยงทายขอคำอธิษฐานให้แหน่เพิ่นว่าเนาะ
ครับ
แม่ครูก็เลยไปอธิษฐานเลยไปจุด
ครับ
ธูปตัวนี้ออกมาแล้วเป็น850บาดนี้แม่ครูนั่นก่อนที่สิไปไสนอมาก็เลยมาฝันนี่แหละฝัน มาฝันว่า ยามกลางคืนนี่มาฝันสวดมนต์แล้วมาฝันว่า มื้อที่ว่า ปู่ ศรีสุโธเพิ่นมาเนาะ
ปู่อือลือว่างั้น
ครับ
กับปู่ลือเพิ่นมายามคืนเลยมาฝัน ฝันว่าได้แห่ เวสสันดรเข้าเมือง
ครับโอ้ฝันดี
ได้แห่เข้าเมืองบัดนี้
ครับ
ก็เลยมาฝันต่อเนื่องอีกว่า ไปบ้านเก่าบ้านเลขที่50พี่น้องเลยซื้อของเต็มบ้านเจ้าของนี่เลยดีใจว่าเอื้อยเอื้อยข่อยมีปลาสะโดมาฝากเจ้าดิแต่ว่าปลาสะโดนั่นผัดแพร่โตตัดหัวเอื้อยบ่พอใจหลายเอื้อยก็เลยว่า
ครับ
มึงเอามาเฮ็ดหยังมันผิดผัวกูซั่นเพิ่นว่ามันเลยโยนตึ๊บลงตาราง
ครับ ครับ
เลยหูเมียขึ้นมาห้วยเลขตัวนี้ย่าเคยมาบอกตัวเลข058ว่าซั่น
ครับ
ก็มาจุดธูปเสี่ยงทายมื้อนั้นผัดได้850
เลยเป็นเลขตัวเดียวกัน
แม่นเลขตัวเดียวกัน
เป็น850กับ058ครั้งนั้นจำได้
แม่น จำได้
บัดมาจุดธูปบัดมาตรงใจเจ้าของ
แม่น
ที่ฝันที่ได้ที่ฝันได้ที่คิดว่างวดก่อนนะครับครั้งก่อน
ที่ได้
ได้เป็น850นะครับ
แม่น
ส่วนตัวเลข23เดี๋ยวจะแม่ครู
อัน23นี่ ส่วนกับปู่ไปขอพรเพราะว่าเคยไปขอพรปู่อยู่ไอ้นครพนมอยู่แล้วอยู่พระธาตุอยู่แล้ว
ครับ
ที่ว่าแม่ครูกับปู่ไปขอยามใดมันบ่เคยผิดพลาดจักเทื่อ
ครับ
ก็เลยไป นั่นไปก็เลยไปนั่นลงรถเพิ่นก็มารับแล้วล่ะก็เลยขึ้นไปขอเพิ่นนั่นล่ะไปขอแล้วก็เลยไปตามที่เจ้าของเคยไปเนาะไปกับปู่ปู่ก็เสี่ยงทายเสี่ยงเซียมซีคนละกระบอก
ครับ
ไปอธิษฐานคนละเทื่อปู่นั่นเสี่ยงก่อนของเพิ่นนั่นตกลงมานั่น
ครับ
23บาดนี้เที่ยอีกเที่ยที่สองเพิ่นตกลง12 เพิ่นเลยว่าให้แม่ครูเสี่ยงแม่ครูก็เลยนั่งอธิษฐานอยู่
ครับ
นั่งอธิษฐานแล้วเสี่ยงมากก็เลยเซียมซีน่ะตกมาเป็นเลข5เลข5บ่ได้ดิปู่ก็เลยว่าจั่งซี้มันหาตัวเดียวขออีกจักรอบแหน่ ก็เลยมาเขย่าเลข23เลยตกลงมาอีก ได้ตัวเดียวกับปู่
ครับ
ก็เลยได้ตัวเดียวแล้วแหละแล้วก็เลยลงมา ก็เลยมาซื้อลอตเตอรี่ไว้
ครับ
นั่นล่ะที่ไปที่มาของ เลข2523นี่
ครับ
กลับมาแล้วผันมาฝันดีฝันว่าได้ไปห้างร้านเพชร
ครับ
ได้ใส่เพชรได้ใส่แหวนเพชรื
อ ม
ไปซื้อเลขกลับมาแล้วล่ะไปซื้อมาไว้แล้ว
ครับ
เลยได้ใส่ได้ว่าฝันว่าได้ใส่แหวนเพชรคืนที่สองก็มาฝันว่าได้ใส่แหวนทองอีก
ครับ ฝันดีโดยตลอดเนาะครับ
แม่นฝันดีโดยตลอดที่กลับมาจากพระธาตุ
อืม
เสียใจแต่ว่าซื้อหน่อย
ครับเป็นอันว่าแม่ครู่มื้อวานนี่ได้เทิง23ได้เทิง50
อัน50แม่ครูบ่ได้ซื้อ
โอ้บ่ได้ซื้อนะครับ
แม่ครูไปนักเอาเลขพอเฮาพุ่นเนาะ
โอ้ครับ
กับเลข5คันออกอัน523นี่แม่ครูก็สิได้หลายล้านอยู่
ครับ
เพิ่นไปซื้อเลขสองตัวก็เลย บุญเจ้าของบ่ได้หลายเนาะก็เลยซ้ำนั่นล่ะ
ครับโอ้ในส่วน50นั่นแม่ครู่บ่ได้
บ่ได้ได้แต่เลขสามตัว
ได้สอง ครับได้เลขสามตัวนะครับ ก็เลยมาถามแม่ครู่นี่แหละว่า สำหรับได้ก็คือได้จำนวนหลายเติบหลัก
ก็แสนอัพอยู่
แสนอัพเด้อพี่น้องครับบ่ธรรมดานะครับ
จ้าก็แสนอัพอยู่
นี่ครับ
โอ้แสนกว่าเลย
แสนอัพนะครับ
จ้า
วันนี้งวดนี้แม่ครู่ได้ฝันต่องวดแล้วไปจ้ะ
50 ใบ อืม
ฝันอยู่เมื่อคืนนี่แต่ว่ามันยังบ่ทันได้ตัดสินใจว่าสิชัวร์พอที่สิได้โอเคบ่
2 5 200,000 กว่าต้น
ค่ะ
ให้ได้ไปหาปู่กับย่าอีกก่อนเพราะว่าปู่เพิ่นก็ออกคำสั่งมาแล้วเมื่อคืนนี่ว่าให้ปู่พาไปอีก
200,000 200,000
เพิ่นคำสั่งมาเมื่อคืนนี่คือเข้ามาในนิมิตฝันบ่ครับ
ไปนคร บ่เพิ่นลงมาประทับปู่
โอ้เป็นจั่งซั้นบ่ครับ
แม่นเพิ่นมาประทับปู่เพิ่นก็ว่า ให้พา แม่ครูนี่ล่ะไปเอาน้ำดอกไม้เจ็ดสีไปถวายพ่อเพิ่น อยู่พระธาตุ
อืม
ก็เลยสิได้ไปเพิ่นก็ว่าเริ่มแรกเพิ่นก็ว่าวันที่26นี่ลูก บัดนี้เพิ่นเลยเปลี่ยนว่าให้ไปวันที่28ให้นำดอกไม้เจ็ดสี วันที่26น่ะลูกติดงานเพิ่นว่าน่ะ เพิ่นว่าน่ะล่ะเพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะติดงาน ก็คำว่าติดงานเนาะ
แสดงว่าวันที่26วันที่28 26 28อันนี้สิบ่แม่น แนวทางของตัวเลขอยู่บ่ล่ะ
ก็
แม่ครูครับ
อาจสิเป็นไปได้
ครับ
แม่ครูยังตัดคำว่าชัวร์ยังบ่ทันได้แต่ว่าอาจสิเป็นไปได้
ครับ
อาจสิต่องวดก็ได้ที่ตัดคำว่าชัวร์นี่คืออยากไปหาพ่อเพิ่นก่อน
โอ้ครับ
จั่งสิยืนยันได้ว่า เป็นจั่งใด
ครับ
ให้ได้ไปหาพ่อเพิ่นก็ได้นำเอาดอกไม้เจ็ดสีไปคารวะเพิ่นก่อน
ครับสรุปแล้วแม่ครูจะไปวันที่ใดครับเนี่ย
ไปวันที่28
วันที่28นะครับก็จำได้วันที่26
จ้ะ
28เกิดว่าไป เสี่ยงเสี่ยมซี่อยู่พุ่นอีกได้26 28แม่ครูสิคิดว่าจังใดบาดนี้
ก็สิคิดว่า เป็นแนวทางให้เท่านั้นแหล้ว
ครับ
ให้ทางจั่งซี้ก็สิฟันธงไปคือกันนั่นแหละ
เอาฟังเอาคักๆเด้อครับพี่น้องครับ
แม่ครู่สิฟันแทนเพราะว่างวดที่ผ่านมาปูนาคฟันขาดแล้ว
ครับ
ขาด
ครับ
งวดนี้แม่ครู่จะเป็นคนฟัน
แล้ว
ครับ
แทนแม่นบ่ค่ะ
สิเป็นคนฟันแทน
งวดนี้ปูนาคเราบ่ฟันเราฟันคักแล้ว
ฟันคักแล้วเราฟันคักแต่ว่าผลสุดท้ายแม่ครูได้นะครับงวดนี้ได้แสนอัพพี่น้องครับ
แม่น
อันนี้ครับสำหรับแนวทางตัวเลขซึ่ง เมื่อคืนนี้เป็นคล้ายๆกับมาประทับร่างปูแม่นบ่ครับ
แม่น
เพิ่นก็เลยบอกว่าตัวใดก็แม่ครับ
ปู่สัทธานาคเพิ่นมามื้อคืน
ครับ ครับ
เพิ่นมาเพิ่นก็เลยมาบอกนี่ล่ะว่าให้พา ครูไป เอาดอกไม้เจ็ดสีนำไปถวายเพิ่นเด้อเพิ่นว่า ให้ไปวันที่26 26เพิ่น ติดงานเดะล่ะเพิ่นว่าให้ไปวันที่28เพิ่นว่าจั่งซี้
ไปวันที่28เป็นนั้นว่า2628จับไว้ถ้าพิจารณาเอาเองเด้อพี่น้อง FC ครับแต่ว่าวันที่
แม่ครูก็จับแล้วแต่ว่าบ่ทันได้กล้าเว้า
ครับ แต่ว่าที่แน่ๆกับวันที่28นี่ก็จะได้เดินทางไปอีหลีแม่นบ่ครับแม่ครูครับ
ไปอีหลี
ค่อยไปติดตามอีกทีนึงนะครับ
แต่ว่าเฮาก็เป็นแนวทางได้คือกัน
ครับ
เป็นแนวทางได้คือกัน
จ้ะ
ซึ่งแม่ครูนี่ก็จะเป็นผู้เสียมัน ในตัวเลขของปู่เอาซะส่วนมากนะครับเนาะ
ที่แม่ครูเชื่อนี่เพราะว่าแม่ครูนี่ไปเที่ยวใดคือบ่เคยผิดพลาดจักเทื่อ
ครับ
สิได้มาตลอด สิได้ตลอดที่ถ้าไปหั้น
ครับ
แม่ครูบ่เคยผิดพลาดจักเทื่อที่ไปหั้น
ไปหมองใดครับอนุญาตครับแม่ครู
ค่ะ
ไปหมองใดค่ะ
ไปหมองใดครับผม
ไปพระธาตุนี่ล่ะ
โอ้พระธาตุพนม
พระธาตุนครพนมนี่ล่ะ
ธาตุพนม วันที่ 28
ที่ไหว้พระธาตุนี่ไปแล้วสิบ่เคยผิดหวัง เพิ่นจะให้กลับมาทุกครั้ง
ครับ บัดนี้เพิ่นว่าให้เอาดอกไม้เจ็ดสีติแม่ครู
จ้ะเจ็ดสี
เจ็ดสีสิบ่แม่น726 728ซะบ่ล่ะแม่ครู
อันนั้นก็ <laughs>
เอา ผมสิส่งตัวเลข
แม่ครูก็ยังบ่ทันได้
ส่งตัวเลขนี่ให้แม่ครูนะครับ ที่เขียนตามคำบอกเล่า
แม่นบ่จ้าแม่ครู
นะครับ
แบบแม่นเนาะเอาไปพิจารณามึงซะก่อนว่าฮอดมื้อนั้นจั่งว่ากันใหม่
ครับ เอาพี่น้องครับเบิ่งเด้อครับ
น้ำนี่เห็นพ่อ
726 728 26 27กับ28
ดอกไม้เจ็ดสี
แม่นดอกไม้เจ็ดสี
วันที่26ว่าติดงาน
แม่น
ก็เลยจะให้ไปวันที่28 นะครับ
แม่น
แนวทางตัวเลขก็อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ พี่น้องก็ ถือว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปต่องวดนะครับ คลิปต่อไปคือวันที่28เราก็ค่อยไปฟังอีกทีนึง นะครับ ว่าแม่ครูกับ ปู่นาคนะจะได้แนวทางตัวเลขตัวใดนะครับ พี่น้องก็ค่อยติดตามนะครับเด้อถ้าเกิดตรงกันนี้ พี่น้องกับพี่จะน่าเองนะครับ มักชอบสำหรับแม่ครูเราก็คงจะจัดหนักนะครับ 26 27 28 726 728นะครับ เอาขอบคุณแม่ครูหลายๆเด้อครับเด้อที่มาให้แนวทางแล้วก็ เว้าเหตุการณ์สู่ฟังนะครับ ซึ่ง แม่ครูก็เป็นผู้ใกล้ชิดเนาะได้เหตุการณ์ จากปู่นาคเฮานะครับก็ นี่สำหรับแนวทางตัวเลขนะครับ ขอบคุณแม่ครูหลายๆครับแม่ครูครับ
จ้าขอบคุณ
คร
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆเด้อที่มาติดตาม เอาของไปบัดนี้
ไปทางคนกัน
ครับผมนี่ก็เป็น แนวทางเนาะครับตัวเลขของแม่ครูเนาะครับผมต่องวดเนาะครับผมถ้าสรุปอีหลีก็วันที่28เนาะครับผมสิเป็นงวดต่อไปเนาะครับผม ครับ FC คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับโชคพารวย นะเด้อครับเด้อ ครับโชคพารวยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ